ทำแบบว่า ถึงหน้าเลยกูคัดหลัง กูคัดหลังให้ตัว damage ว้ายงานเข้ากันเพื่อนกูเว้ยเพื่อนกูก็ไม่ได้ฟาร์ม ยังไงสิ ไปหลังแม่ง เสียแข็ง ซ้ายหรือขวาขวา ขวาเดี๋ยวกูเตะให้ดู5 4 3 2 1 action ตายกูหน่อยเพื่อนตายแบบหน้าม้าเลย <laughs> วายบ้าง กูเอาไว้บ้างมาดิ มาดิมาดิดาบแดงมาแล้ว CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Amily ใน rank 90 ดาว บวกบวกนะครับ ช่วงนี้ถ้าผมลงแบบ 70 ดาว80 90 นะครับไม่ต้องกังวลถ้าแบบเอ้ยบางวัน 70วะพี่ คืออัดไว้ยังไม่ได้ลงนะครับ <laughs> มาดิ
กำลังไปช่วยโจมตี
เอาเลยเพื่อนมา มันเวลหนึ่งอยู่ งามๆเลยเสีย flicker ด้วย ว้าย มาเร็วเว้ยกู slow กูต่อย กูเตะลาก่อนนะเพื่อน โอ้มันมา3ด้วย <laughs> ช่วงนี้ offlane ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ season ก่อนแล้วแหละ ทรงติงเต็มเลยอ่ะ สำหรับ Amily ใน rank สูงๆ ผมคิดว่ายากพอควรเลยผมก็พยายามหาตัวที่แบบนอก meta มาให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับ เราจะหาเกมที่แบบมันเล่นได้คือยากมาก
Live in the sun or die in the shadows.
ไม่ให้ด้วย ไม่ให้ด้วย <laughs> ผมเชิงกันจัด <laughs> แต่ว่าออกไปแล้วครับ งั้นดึงมาตรงนี้หน่อย เดี๋ยวแม่งส่งแบบ skill 2มาผมว่า
My burden is my strength.
<laughs> ฉันรู้นะ ถาจิอยู่ตรงกลางครับ อย่างนี้เราใส่เลย skill 1ไปแล้ว วันนี้จะเล่นเป็นสาย damage ใน rank ที่สูงขึ้นมันก็จะ ยากหน่อยมันจะตายง่ายนะครับ แอบ ไม่ชอบเลย rune นี้ผมชอบ rune speed มากกว่า จริงๆ rune speed นี่คือแบบวิ่งแบบเพลินจัดอะ
I don't know much, but I know how to kill.
มันแอบไหนวะ กูว่าพุ่มนี้ ไม่เอา <laughs> ไม่ใช่ปะ ทำแบบว่า ถึงหน้าเลย กูคัดหลัง กูคัดหลังให้ตัว damage ว้ายงานเข้ากลายเป็นกูแหลมเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราได้มังกรไปได้มังกรไปแล้วคัดเพื่อนแล้วก็ได้ทาจิด้วยนะครับเหมือนจะได้ดอเรียหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับมีตัวมาปิดด้วย
Above all.
กูว่าแล้ว
รวมตัว
สองตัวสองตัวไม่เป็นไร ได้อยู่มั้ง ใส่เลย flick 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 หมายถึงซ่อม กูตอนนี้กู flicker แล้ว <laughs> กูไม่ซ่อมระบบแล้ว นี่ระบบพังว่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รัวๆครับตรงนี้ ถ้าแก๊กดึงได้ผมกลัวว่าผมจะเตะออกอะสิมันดึงเป็นเส้นตรงใช่ไหมเราอาจจะเตะเบ้ไปทางขวาอะไรอย่างเงี้ย เตะไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ขอให้เตะให้ตายเขาพอ น่าสนใจนะเป็น combo ดอเรียกับทาจิ โคตรโหดนะครับต้องบอกว่า combo เว็บเวนตะไลแทบจะได้ดาวฟรีกันเลยที เดียวเดียวเดียวโหแรงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องมี ulti เท่านั้นนะครับถึงจะชนะยีน่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แม่งเฮ้ยเสียเชิงว่ะ ล่างแตกไปแล้วครับ กูไหว้ละมา offlane น้อยๆหน่อย กูไม่ได้ฟาร์มแล้วเนี่ย
I don't know much,
เพื่อนกู
but I know how to
ก็ไม่ได้ฟาร์ม
ถูกโจมตี
ยังไงสิ ไปหลังแม่ง เสียแข็ง ซ้ายหรือขวาขวา ขวา ฮ่ารับ มึงอีกแล้วโหมึงอยู่ทุกที่เลยย่าน้อง คนเครียดคนเครียด ฟาร์มซ่อมแป๊บนะครับตอนนี้ผมเอาลองกิรุตเข้ามาผมไม่รู้นะว่าผมอาจเดาๆว่ายีน่าอาจจะออกเป็น ประมาณ late game อาจจะต้องออกสักชิ้นหนึ่งที่เป็นของกันนะครับ ยังไงขวา เมื่อกี้ถ้า flicker ไปก็ไม่น่าทันอยู่ดีว่ะ มาทันแหละแต่น่าจะไม่ตายอยู่ดีครับตอนนี้ damage น้อยด้วย การโดนปั๊มโดน gank ตั้งแต่ต้นเกมนะครับทำให้ผมแบบไม่ค่อยมีอิสระในการฟาร์มเท่าไหร่จริงๆมันสู้กับยีน่าค่อนข้างที่จะได้นะครับ แล้วแต่เชิงแล้วแต่เชิง ถ้ามี ulti ก็พอได้อยู่
ป้อมเลนกลางของเรา
สวยๆเลย
โจมตี
หมวยแม่งจะเตะกูเมื่อกี้ แบบทรงเข้าแน่นอนนะเมื่อกี้ เลยต้อง flicker ออกมาก่อน
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
ฟ้าโดนว่ะ สงสารนาคอชิบหายไม่มีฟ้า <laughs> จริงๆ ไอเรื่อง Broken Spear กับ เจาะเหลืองนะครับถ้าเจาะเหลืองมันต้อง trade กันค่อนข้างที่จะยืนยาวนานหน่อย ก็ ใช้ได้เลยครับหมายถึง เจาะสีเหลืองแต่ถ้า Broken Spear ก็ตุ้มพวก carry เลยนะครับ ได้มวยวะ ได้มวยได้มวยได้มวยมวยหมดมวยหมดมวยหมด เดี๋ยวก็ตาย ขอห้าวกับทาจีเลยวะ โอ้โห ทาจีไม่เท่าไหร่ ขนาดไม่กินกู โอ้ได้ตรงนี้แล้วก็ตายครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะงงๆว่าพี่ตายอะไรก็ตายใช่ครับผมก็งงกับตัวเองกัน จังหวะได้มวยแล้วก็แบบน่าจะกลับ ไปเลยแม่งมีคนมา มีจริงมีจริง ว่าแล้ว <laughs> ขวาแวบๆอ่ะขวาแวบๆอ่ะ การป้อมครับ มันเลยให้ยีหน้าด้วย ถึงได้ก็ตายเพื่อนสวยเบซ้าย <laughs> มันจะเบ้อย่างนี้นะเพื่อนผมก็กลัวในจังหวะที่ถ้าเขาดูด ถ้าเขาดึงได้ โอ้มึงมาแบบอะไรวะนะ สวยงามลาด้วย skill หนึ่งมึงมานี่เลยมวยหลายทีละ มึงมาหลายทีละ ขอดูเลยแป๊บ คนชัดเหรอไม่มีคำว่าถอยกูดักนี่แป๊บ โอ้แม่งรู้ทันว่ะ ถอยยาวเลยครับ รู้สึกว่านะตอนนี้ ที่ผมเล่นนะครับณปัจจุบันเลยนะ ดาบไฟฟ้ามันโดน nerf ใช่ไหม
Live in the sun
ปล่อยไฮยาเตะ
or die in the shadows.
ได้เห็นบ่อยขึ้นปล่อยได้เห็นบ่อยขึ้นนะครับ เพราะหลุดมาเขาไม่ใช้ดาบไฟฟ้าน้อยน้อยคนที่ใช้ยังใช้อยู่นะครับ อาจจะได้เล่น skin คิดนะครับ มันอยู่ทุกที่จริงกว่าดิ เช็คทุกพุ่มแล้ว มวยถ้าจริงๆอ่ะ กดดาบถึกทันมวยคือเตะเราไม่ตายนะครับแล้วกด ulti สวน ถ้าแบบสมมุติว่าเขาดักนะ ถ้ากดทันนะครับวงเล็บใหญ่ๆถ้ากดทัน เล่นเอมิลี่มันเป็นสาย damage ล้วนอยู่แล้วนะ นี่แล้วก็ กันพวก DPS ได้ดีสำหรับเอมิลี่สำหรับ ulti นะครับเดี๋ยวกูเตะให้ดู
My burden
5 4 3 2 1 action ตายกูหน่อยเพื่อนตายแบบหน้าม้าเลย <laughs> พวก DPS ใน patch นี้ก็จะมีเห็นมีลาวิวอะไรอย่างงี้นะครับ damage per second แบบเร็วๆอ่ะแบบซอยเร็วๆซอยเร็วแต่แบบ ถ้าเจอเอรันดอร์เงินรวยๆมากอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่เอรันดอร์แบบโดนเตะทีเดียวก็ ตายเหมือนกัน
Weapons in my arsenal.
มาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ1 ถึง 2มาว่ะไปก่อนละ <laughs> ทำไมมันแรงกว่าวะ เชียร์ก่อนนะเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดึงแล้ว ต้องดึงออกแล้วครับผมไม่มีอะไรเล่นแล้ว
Live in the sun or die in the shadows.
อย่าไปประมาท combo ดอเรียกับทาจิครับ ชิบหายไปว่าเท่านั้น มาเรามากันต่อดีกว่านะครับตอนนี้ก็แก้ของกันไปแก้ set item กันไปนะครับจริงๆถ้าเป็นตามปกติแล้วอ่ะถ้าเกมมันทรงๆมากๆนะครับ
Family above all.
ผมจะออก คีย์แล้วผมจะเล่นเป็นสาย damage คือแบบสู้กับยีน่าเลยแต่ณตอนนี้คือมวยมันโหดมากนะครับต้องมี ดาบถึกกันไว้หน่อย ก็อาจจะนวดยีน่านานขึ้นนั่นแหละ แรงประมาณนี้ก็แบบรอ
My burden is my strength.
คลิปกัน นะ น่ารักมาก มา ผมว่านะถ้ามันเหลือ2สล็อตนะครับผมขึ้นดาบแดงดีกว่า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยดาบ200ไปเลยโอ้โหโดนตันว่ะเพื่อน ไม่โดนตันนะ ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันกูไม่ไปล้าง <laughs> ไม่ใช่แพ้วะ ขอสวยมากมารับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
damage ล้วนฮะ เตะตูดกูที
I don't know how,
กระโปรงแทบขาด
but I know how to kill.
ต้องเคลียร์ว่ะ ไม่ก็เพื่อนเหลืออีก10 กว่าวิ อาจจะต้องปล่อยก็ได้นะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เถิดอยู่
Your tower has been destroyed.
นี่บอกแล้วไม่ได้ขึ้นดาบถึกก่อนนะตายแล้วนี่
บ้านของเรา
เคลียร์
ถูกโจมตี
บังคับเคลียร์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  สวยสวยช่วยแลกเลือดช่วยแลกเลือด
An ally has been defeated.
ก็แต่เป็นโลอยู่นะไม่น่าขึ้นแล้ว มั้ง
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เคลียร์ได้อยู่อะ โอเค ดูเหนื่อยอย่างเลยเดี๋ยว RoV แม่งเล่นยากชิบหาย ไม่ได้ด้วย ซุปเปอร์ลาวิวเนี่ยจะคอย support เพื่อนนะครับหมายถึง ถ้าเห็นใครดักอยู่เขาจะส่ง ulti มา
ฝากดูแลป้อมด้วย
หลายครั้งละ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ใครโดนคือตายเลยนะครับ ยิ่ง carry แบบไฮยาตรงไฮยาเตะโดนนี่ตายหมด
Sun,
นะครับ
die in the shadows.
<laughs> ผมโดนก็ตายเหมือนกันถ้าไม่มีดาบถึกนะ
Right there.
โอเคนะตอนนี้ผมไปซ้ายดีกว่า เพิ่งสังเกตนาทีที่14นะครับผมต้องไปชนเลนกับยีน่า แต่ยีน่าในออกสาย
My burden is my strength.
damage ล้วนนะ ครับ
รวมตัวแดงเรายังไม่เกิด
เขาน่าจะแบบวัดกับเราเลย มีเคียวมีดิมินิเชอร์ ขอดาบแดง ได้ขาดอีก900เลยว่ะ 20 วิครับ ผมฟ้าเพื่อนกูโดนอีกแล้ว
Above all.
มาดิ มาดิกูไปก่อนแล้วเพื่อนกูอยู่ เห็นเพื่อนเขาไม่เล่นสุดนะไม่เล่นสุดไม่เล่นสุด
ระวัง Dark Slayer
อันตีตอนนี้ก็20 วินาทีไม่เป็นไรรอไปก่อนจริงๆมันเป็นนะ ถ้าเขาแบบเปิด God Slayer อะไรเงี้ยผมก็อาจจะเล่นยากๆเคยเล่นซอยกูว่ะเพื่อน ไหว ตอนที่แบบไม่มีอันตินี่คือแบบแทบจะไร้ประโยชน์เลยนะ วางให้บ้าง
I know how to kill.
กูเอาไว้บ้างมาดิ มาดิมาดิดาบแดงมาแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผมเพิ่งเคยลองเหมือนกันนะครับซัดกับทาจิ กลายเป็นตอนแรกเป็น3-1นะเอาก็แต่ไม่เป็นไรฮะ ถ้าเขาจะวัดก็ เรียกเขาก็โลอยู่นะตอนนี้
Gratitude and love are weapons in my arsenal.
แต่ถ้ากลับบ้านก็ได้ครับกูกดเลยแล้วกัน เป็นฝ่ายเราที่ได้ก๊อตนะครับ มาตรงนี้น่าจะต้องเซตเลนนะผมต้องรอคลิของผมก่อน แต่ว่าผมอยากลองซัดกับซาจิดูตอนที่ผมมีดาบถึกนะครับว่า เราจะไหวหรือเปล่า ไม่ตอนนี้ยังไม่รู้ไงว่าใครจะแยกดันเลนกับเรานะครับก็เห็นเป็นยีน่าแยกตลอดไม่รู้ทาจิจะมาหรือเปล่ากูติดอะไรตั้งหนาวะเนี่ย ไม่กลับบ้านมีป้าฟ้าไม่กลับบ้านนะครับ ป้าฟ้าจะหมดแล้วลาก้อย
My burden is my strength.
เป็นได้สวย ตามมาคอตามมาคอตามมาคอส โอ้ยมีฟิกว่าเพื่อน เชี่ยแล้ว โอ้แม่งเลยเสียทุกอย่างเลยว่ะ พลิกอะไรนะพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาส
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอาดิมีเกิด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  เออสวยสวยตรงนี้สวย เวงไงเนี่ย เกิดต้องเตะก่อนนะครับ เคโบรเคโบร สตันของเอเบอรี่มันจะเตะที่สอง มันจะเตะที่สองนะครับไม่ใช่เตะแรก ผมไปนั่งดูแบบย้อนหลังว่าเอ้ยทำไมกูตันมูหลาดไม่ได้ทีบางทีเจอมูหลาดไงแบบจีไปเจอมูหลาดอะไรอย่างงี้นะครับตั้งแต่ ซีซั่นแล้วเลยอ่ะตั้งแต่นั่งทับทิปมากูว่าไม่ตันให้กูมา เนี่ยเตะเลย ใช่ครับคนเล่นมวยก็แบบรู้ว่า แม่งแรงเหมือนกันว่ะ คือคนเล่นมวยรู้นะครับคือตอนแรกที่มันเกิดมาถ้าเขาใช้ skill ไปแล้วมันจะไม่มี ulti นะครับผมก็เลยเตะไปเลย <laughs> แล้วเราแบบเราไปทำ content บ่อยไงเล่นมวยแบบ offlane
ถอย Dark Slayer ยังไม่เกิด
<laughs> น่าจะมี God Slayer ตัวที่2แน่นอนครับ
ถอย
เซตเลย ปั๊บ เวทปั๊บ เคียว
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
น่าแค่นี้ก็น่าจะแบบหมดตัวแล้วตัง
ยีน่า
เราเพิ่งมี
But I know how to
โอกาสได้ของเต็มณเวลานี้นะครับยีน่าซ้ายเพื่อนใส่เลย กูโดนเตะมวยปะวะ ใช่ไหมเหมือนกับยีน่าไม่ก็จะไหลว่ะโดนมวยเตะทีแบบเลือดหายวับวับ ลองดักดูครับ
Live in the sun or die in the shadows.
โอ้แสดงว่าไม่ทัน ถ้าทันนี้ก็ได้ก่อเกิดไปเลยครับโคตรเซ็ง มาอีก7 วินาทีหาตังค์ดีกว่าเดี๋ยวเว็บนี้ ไปหาอะไรทำนะครับ โอเคติ๊กที่ดาบถึกไว้ ไม่นะเขาเล่นสวยว่ะ อย่าไปใส่ว่า800
โจมตี Dark Slayer โจมตี
อีกเว็บหนึ่ง
เลนกลางถอยระวังด้วยระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่มีคนกันเตะโอ้โห กระไรบอจะบอกเลยว่าไม่มีคนตันเตะแม็กเลย ขอมาฟ้าแป๊บพี่อยู่ เฮ้ยก็เตะคลิปนี่ 4,000 นะเตะคนก็น่าจะแบบ 3,000 จริงเตะคนน่าจะ 3,000 ในดอกแรกๆนะครับถ้าแบบเกินครึ่งหลอดเมื่อไหร่ก็น่าจะแรงกว่านี้นะครับ เอาละได้เวลาทดลอง1 ต่อ 1แล้วกดอติมาแล้วด้วยจะไปเจอกันกวับมือก่อนเลยมวยหลายทีแล้วมึงหลายทีแล้ว <laughs> เปลี่ยนเป้าหมายกระทันหัน จับสวยครับ กรณีส่วนตัว ต้นเกมแม่งดักเอาแม่งดักเอาแม่งเก่งชิบหายมวย
Arsenal.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปดีกว่า
ถอย
นี่ไงกูเตะออกเนี่ย1 2สวยจ้า
ระวัง Dark Slayer
ขอดีกว่าเพื่อนขอดีกว่าขอดีกว่าขอดีกว่า
ระวัง Dark Slayer
ไอ้มวยมันจะเกิดอะไร10 วิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ติ๊กที่ก่อเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาจะสับของก็ติ๊กตรงที่จะขายอะไร ได้ง่ายหน่อย <gasps> มันยิงมาหลายทีแล้วเนี่ย เกือบโดนตลอดเลย ขอฟ้าได้ไหมผมครับ ไปทำเลนนะคอสทำบนให้ล่างทำหน่อยนะครับ เอาการเงินรอสับถ้าเป็นอย่างนี้ผมเพิ่มก๊อกชิลอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน
Family above all.
น่าจะได้สับของหมดแล้วตอนนี้23 วินาทีกับ flicker แล้วตอนนี้ อากาศดำดองดองขอหนึ่ง เตะทัดมาฮาวก่อน หนึ่งโดน มวย เดี๋ยวกูหลบมวยก่อน มึงหลายทีแล้วเมม กูโดนอะไรวะ
So
โอ้โห
Super creep
ไม่โดนอะไรมาล่วงเลยแป๊บเดียว มองไม่ทันเลยอะ โอเคครับประมาณนี้สำหรับมันชื่ออะไรเอมิลี่ผมยังไม่ได้ skin นะไอเดินเต่ามันไม่ครบนะครับก็เลยไม่ได้รีวิว มาก็เหมือนแบบ run ในคอสเพย์ เอมิลี่ skin เดิมโอเคครับถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกูได้2 ดาวนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า แต่ buff มาใหม่ด้วยครับดูดเลือดลงเลือดอะไรก็ดีขึ้นเอมิลี่นะครับมันก็จะมีตาที่มันเล่นได้อันนี้รีวิวใน90 กว่าดาวเลยนะฮะ